สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินจังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่แถวทุ่งกลมตาลหมัน 11 นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด 58.3 ตารางวาค่ะ มีบ้านให้ด้วย 1 หลังนะคะ บ้านหลังนี้เลยค่ะทุกท่าน ปัจจุบันไม่มีผู้อาศัยอยู่นะคะ ตัวบ้านมี 1 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ทางทุ่งกลมตาลหมัน ทางชัยพฤกษ์2นะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาท ค่าโอน 50/50 ค่ะ อยู่ใกล้วัดเขามะกอก 1.7 กิโลเมตร อยู่ใกล้สวนสาธารณะเมืองพัทยา 2.5 กิโลเมตร ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยชากนอก 2.7 กิโลเมตร ห่างจากถนนสุขุมวิท 3.8 กิโลเมตร และห่างจากจอมเทียน หาดจอมเทียนนะคะ 8.5 กิโลเมตรค่ะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ หรือว่าต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ